เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำเนียนถือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะต้อนรับท่านเข้าสู่รายการธกสสองแควออกอากาศทางสถานีวิทยุสวทพิษณุโลกแห่งนี้ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาภรณ์พรหมสิทธิ์รับหน้าที่ดำเนินรายการสนับสนุนรายการโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธกสเป็นธนาคารเพื่อพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและบุคคลในชนบทให้อยู่ดีมีสุขแล้วก็ยังสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและธกส ยังมีบริการที่หลากหลายทั้งด้านเงินกู้เงินฝากและก็ยังมีนโยบายที่สำคัญคือธนาคารธกส เขาจะเน้นดูแลลูกค้าแบบเชิงรุกพัฒนาศักยภาพชุมชนแบบบูรณาการเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรธกสในจังหวัดพิษณุโลกมีทั้งหมดสิบห้าสาขาด้วยกันนะคะทั้งสิบห้าสาขาก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของท่านกุ้งนางอุตรพงศ์ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยท่านผู้ช่วยสองท่านค่ะคือท่านวันชัยแก้วไทยและก็ท่านสุภชัยทิพธามูลทั้งสามท่านก็กำกับดูแลทั้งสิบห้าสาขาในจังหวัดพิษณุโลกนะคะธกสของเราพร้อมที่จะขับเคลื่อนและก็ส่งเสริมให้เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและสถาบันการเกษตรเข้าถึงแหล่งเงินทุนและบริการทางการเงินอย่างครบวงจรด้วยต้นทุนที่ต่ำแล้วก็รวดเร็วควบคู่กันไปกับการส่งเสริมการออมอย่างเป็นระบบนะคะนอกจากนี้ธกสเขาก็จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับเปลี่ยนกระบวนการให้บริการลูกค้าเพิ่มความสะดวกความรวดเร็วพร้อมกับส่งเสริมความรู้ด้านเทคโนโลยีแล้วก็การทำการเกษตรแบบใหม่โดยใช้องค์ความรู้จากสถาบัน เครือข่ายในการพัฒนามาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตรเพื่อยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิค่ะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะเรามาคุยกันถึงสลากถุงทองนะคะเป็นที่น่าตื่นเต้นอีกแล้วนะคะเพราะว่าสลากถุงทองเนี่ยหกสิบล้านเนี่ยนะคะ แตกอีกแล้วนะคะแตกเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะคราวนี้ก็ผู้ที่โชคดีก็อยู่ที่สระแก้วนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะเราจะเห็นว่าสลากถุงทองนี่ work มากจริงๆนะคะแล้วก็หกสิบล้านอาจจะเป็นของคุณนะคะเพียงมาออมกับธกสสลากชุดถุงทองนะคะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยถึงหกสิบล้านเลยค่ะเป็นรางวัลที่มีมูลค่าสูงสุดตั้งแต่ที่ธกสเริ่มออกสลากเลยนะคะเรียกกันว่าน่าลุ้นน่าออมสุดๆไปเลยแถมยังได้รางวัลลุ้นสูงสุดต่องวดเนี่ยถึง เจ็ดสิบเจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นเลยนะคะ เอ่อฝากเนี่ยหน่วยละ สองพัน บาทอายุรับฝากสองปีนะคะครบกำหนดแบบวันชนวันออกรางวัลทุกวันที่สิบหกของเดือนนะคะมีเดือนมกราค่ะก็จะออกรางวัลวันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนเดียวนะคะเดือนมกรานะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีรางวัลที่หนึ่งต่างหมวดด้วยนะคะรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดเนี่ยหกสิบล้านบาทแล้วก็รางวัลที่หนึ่งต่างหมวดเนี่ยหนึ่งแสนบาทนะคะรางวัลที่สอง หนึ่งแสนบาทรางวัลที่สาม ห้าหมื่นนะคะรางวัลที่สี่ สองหมื่นรางวัลที่ห้า หนึ่งหมื่นบาทนะคะแล้วก็ยังมีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเลขท้ายสามตัวห้าสิบบาทนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าลุ้นน่าออมมากๆเลยนะคะหกสิบล้านของเราเนี่ยแตกเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะครั้งนี้อาจจะเป็นของคุณนะคะรีบออมกันนะคะก่อนที่สลากชุดถุงทองจะหมดไปนะคะช่วงนี้พักเบรกฟังเพลงเพราะๆจากรายการค่ะ
ธกส ธกส อย่ามัวรีรอรีบมาแล้วไว้ ธกสทุกคนสุขใจมีความรักใครสุขใจแปลมปลี วันนี้ก็เชิญพี่น้องมารวมมาร้องมาสามัคคี นั่นกันน้อง โน่นก็พี่พวกเราวันนี้สุขีดีใจ ธกส ธกส อย่ามัวรีรอรีบมาเร็วไว ธกส ทุกคนสุขใจ มีความรักใครสุขใจเปรมปรี วันนี้ขอเชิญพี่น้องมารวมมาร้องเพื่อสามัคคี นั่นก็น้องโน่นก็พี่พวกเราวันนี้สุขีดีใจ
ค่ะท่านผู้ฟังคะข่าวดีมาแล้วนะคะธกส.เขา ออกโครงการชำระดีมีโชคนะคะเรียกกันว่าลุ้นรับโชคสองชั้นลุ้นรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็ยังมีกิฟต์เวาเชอร์ให้ด้วยนะคะจำนวนกว่า สี่หมื่นแปดพัน รางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเลยค่ะโชคชั้นที่หนึ่งค่ะเมื่อชำระดอกเบี้ยสะสมครบทุก หนึ่งพัน บาทเนี่ยถ้าเป็นหนี้ปกติชำระดอกเบี้ยเสร็จสิ้นรับไปเลยนะคะสามสิทธิ์ถ้าเป็นหนี้ปกติชำระดอกเบี้ยบางส่วนรับสองสิทธิ์ถ้าเป็น หนี้ค้างเนี่ยถ้าชำระก็รับไปเลยหนึ่งสิทธิ์นะคะสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน สิทธิ์ต่อไตรมาสต่อรายนะคะแล้วก็โชคชั้นที่สองค่ะรับสิทธิ์เพิ่มเมื่อชำระต้นเงินครบทุก หนึ่งพัน บาทนะคะชำระหนี้ปกติรับสองสิทธิ์ชำระหนี้ค้างรับหนึ่งสิทธิ์สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน สิทธิ์ต่อรายนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะท่านสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขาเลยนะคะชำระดีมีโชคนะคะลุ้นรางวัลกันมากมายนะคะนอกจากนี้ค่ะวันนี้ธกส.ออกมาตรการช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะโดยมีโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะเรียกกันว่าซื้อมาขายไปแล้วก็รวบรวมข้าวไว้รอราคาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าทีนี้คุณสมบัติของผู้ร่วมโครงการก็จะเป็นสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกร ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนนะคะวัตถุประสงค์การกู้เนี่ยก็เพื่อเป็นการรวบรวมข้าวเปลือกเพื่อจำหน่ายหรือว่าแปรรูปนะคะระยะเวลากู้ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกำหนดชำระคืนเนี่ยไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอย่างวงเงินกู้ยืมเนี่ยธนาคารจะพิจารณาตามแผนธุรกิจตามศักยภาพของสถาบันเกษตรกรนะคะอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อปีนะคะผู้กู้เนี่ยรับภาระเพียงร้อยละหนึ่งบาทต่อปีเท่านั้นนะคะแล้วก็รัฐบาลเขาก็จะชดเชยแทนสถาบันสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อปีค่ะสถาบันใดที่สนใจสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขาเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะวันนี้ค่ะธกส.ออกสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะระยะเวลาโครงการก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะระยะเวลาทำสัญญากู้ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ธนาคารเขาก็จะจ่ายเงินกู้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเกษตรกรที่เก็บ ข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางของตนเองเนี่ยก็จะรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะคะถ้าผ่านสถาบันการเกษตรเกษตรกรก็จะรับ ห้าร้อย บาทต่อตันสถาบันการเกษตรเขาก็จะรับ หนึ่งพัน บาทต่อตันนะคะท่านสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขาเช่นกันค่ะนอกจากนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ธกส.เขาออกสินเชื่อแทนคุณนะคะเรียกกันว่าพร้อมที่จะหนุนลูกๆของเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีใจกลับไปบ้านแล้วก็ไปสานต่อทำการเกษตรด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษพร้อมสิทธิประโยชน์มากมายนะคะล่าสุดเลยนะคะเป็นโครงการสินเชื่อแทนคุณเพื่อแก้ปัญหาให้ลูกหนี้กู้ยืมเพื่อปิดหนี้เดิมของผู้สูงอายุนะคะธกส.เขาก็เลยออกสินเชื่อแทนคุณวงเงินสินเชื่อรวมแล้วก็กว่า สองหมื่น ล้านบาทเลยนะคะกำหนดกลุ่มเป้าหมาย สี่หมื่นสองพัน รายนะคะโดยปล่อยสินเชื่อให้กับทายาทเพื่อกู้แล้วก็ปิดหนี้จบหนี้เดิมของผู้สูงอายุนะคะเริ่มกันตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโครงการนี้เขาก็เพื่อที่จะให้ทายาทเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขหนี้อย่างยั่งยืนแล้วก็ร่วมกันรักษาทรัพย์ให้อยู่กับครอบครัวนะคะท่านที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ธกส.ทุกสาขาเช่นกันนะคะเพราะว่าเราเริ่มโครงการนี้กันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะช่วงนี้พักเบรกฟังเพลงเพราะๆจากรายการค่ะ
ธกสเคียงคู่รู้ค่าประชาชน
อย่าหวั่นไปเลยเธอเพราะเธอยังมีฉันเป็นเพื่อนใจ จะไม่ห่างหายไปไหนจะคอยให้กำลังใจเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ฉันยังอยู่เคียงคู่เธอ
ค่ะท่านผู้ฟังคะธกสเคียงคู่รู้ค่าประชาชนวันนี้ค่ะทางธกสอยากจะแนะนำเงินฝากดีๆนะคะนั่นคือเงินฝากดอกเบี้ยทันใจนะคะเรียกกันว่าพอฝากปุ๊บเนี่ยรับดอกเบี้ยปั๊บเลยนะคะดอกเบี้ยร้อยละสองบาทต่อปีค่ะระยะเวลาที่ฝากเนี่ยเก้าเดือนครบกำหนดแบบวันชนวันฝากขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะคะเปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเปิดบัญชีได้คนละหนึ่งบัญชีฝากครั้งแรกแล้วก็ครั้งถัดไปเนี่ยขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทสูงสุดไม่เกินยี่สิบล้านบาทนะคะการฝากหรือการถอนเนี่ยต้องมาติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นนะคะเพราะว่าเงินฝากดอกเบี้ยทันใจเนี่ยเราจะฝากหรือถอนในแอปไม่ได้นะคะต้องมาที่เคาน์เตอร์ธนาคารถ้าท่านฝากแล้วก็ถอนก่อนกำหนดเนี่ยธนาคารเขาก็จะมีการเรียกคืนดอกเบี้ยที่จ่ายล่วงหน้าไปทั้งหมดของต้นเงินที่ถอนนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้เรานำเงินไปฝากปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องรอดอกเบี้ยเลยค่ะเรียกกันว่าฝากปุ๊บธนาคารจ่ายดอกเบี้ยปั๊บเลยฝากปุ๊บรับปั๊บกับดอกเบี้ยเงินฝากทันใจร้อยละสองบาทต่อปีค่ะนอกจากนี้ค่ะเงินฝากอีกแบบหนึ่งที่จะแนะนำนะคะนั่นก็คือเงินฝากประจำปลอดภาษียี่สิบสี่เดือนนะคะระยะเวลาฝากยี่สิบสี่เดือนก็สองปีนะคะอันนี้ฝากขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะร้อยละดอกเบี้ยร้อยละสองบาทแปดสิบสตางค์ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยครั้งเดียวเมื่อครบกำหนดนะคะดอกเบี้ยเงินฝากก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะผู้ฝากก็จะต้องมีบัญชีคู่โอนเพราะว่าเมื่อครบกำหนดเนี่ยทางธนาคารเขาก็จะโอนอัตโนมัติทั้งต้นเงินแล้วก็ดอกเบี้ยเข้าบัญชีเลยนะคะเปิดบัญชีได้เพียงคนละหนึ่งบัญชีเท่านั้นหนึ่งบัญชีหมายถึงว่ารวมทุกธนาคารเลยนะคะฝากได้แค่หนึ่งบัญชีฝากทุกๆเดือนเดือนละเท่าๆกันตามที่ได้เปิดบัญชีไว้ครั้งแรกนะคะคือขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สอง หมื่นห้าพัน บาทนะคะท่านลืมถ้าท่านลืมฝากเนี่ยก็ลืมได้ไม่เกินสองครั้งนะคะถ้านึกขึ้นได้ก็ให้ฝากภายในเดือนนั้นๆวันไหนก็ได้นะคะแต่ห้ามเกินภายในเดือนนั้นๆหากลืมไปแล้วก็เกินไปสองครั้งเนี่ยก็จะหลุดออกจากโครงการนะคะก็จะกลับไปรับดอกเบี้ยออมทรัพย์ธรรมดานะคะนี่ก็คือเงินฝากประจำปลอดภาษียี่สิบสี่เดือนค่ะแล้วอีก เงินฝากหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ เงินออมดีมีโบนัสนะคะเป็นเงินฝากออมทรัพย์รายเดือนนะคะเราเรียกกันว่าออมดีมีโบนัสสำหรับบุคคลธรรมดานักเรียนนักศึกษาและก็เยาวชนอายุเจ็ดปีถึงสิบห้าปีบริบูรณ์นะคะอายุโครงการรับฝากเนี่ยห้าปีครบกำหนดแบบวันชนวันเปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเปิดบัญชีได้คนละหนึ่งบัญชีนะคะอันนี้ฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทค่ะทุกๆเดือนค่ะจนครบห้าปีเราก็มีโบนัสเป็นรายปีนะคะปีที่หนึ่งรับโบนัสสองร้อยปีที่สองรับโบนัสสามร้อยปีที่สามรับโบนัสหกร้อยปีที่สี่รับโบนัสแปดร้อยปีที่ห้ารับโบนัส หนึ่งพัน บาทนะคะรวมแล้วก็ได้โบนัสถึง สองพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะแล้วก็ยังมีดอกเบี้ยอีกด้วยนะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะพาบุตรหลานมาเปิดบัญชีได้ที่ธกส.สาขาใกล้บ้านนะคะเพราะว่าโครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะอย่าลืมนะคะอายุไม่เกินสิบห้าปีบริบูรณ์ค่ะติดต่อได้ที่ธกส.ทุกสาขาค่ะช่วงนี้พักเบรกฟังเพลงเพราะๆจากรายการค่ะ
เป็นลูกศิษย์ที่ดี เป็นคนดีของที่บ้าน ทำในสิ่งที่สร้างสรรค์
ธกสสองแควคลื่นคุณภาพชีวิตประชาชน
เป็นพลังของสังคม
ค่ะท่านผู้ฟังคะธกส.สองแควคลื่นคุณภาพชีวิตประชาชนค่ะท่านผู้ฟังคะตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะเราก็ยังมีในเรื่องของเกษียณได้หายห่วงนะคะจากธกส.ประกันภัยรักผู้สูงวัยนะคะผู้ที่จะประกันก็จะต้องมีอายุหกสิบหกปีถึงแปดสิบปีบริบูรณ์นะคะมีผลประโยชน์และก็ความคุ้มครองมากมายสูงสุดถึง ห้าแสน บาทนะคะระยะเวลาคุ้มครองหนึ่งปีค่ะปีต่อปีนะคะท่านสามารถเลือกกรมธรรม์ได้สองแบบแบบที่หนึ่งเบี้ยประกัน หนึ่ง พันสามร้อยสิบเก้า บาท คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาทต่อปี แบบที่สอง เบี้ยประกัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มครองสูงสุด ห้าแสน บาทต่อปีนะคะ ผู้ที่เกษียณแล้วเนี่ยทางธกส.เขาก็รับประกันภัยนะคะ เป็นของผู้สูงวัยนะคะ อายุ หกสิบหก ถึงแปดสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ต่ำกว่า หกสิบหก ปีก็ไม่ได้นะคะ โอ้ เป็นสิ่งที่ผู้สูงวัยก็ควรจะมีอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เป็นสิ่งที่คุ้มครองจนถึงอายุ แปดสิบ ปีบริบูรณ์เลย สอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขาค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ธกส.เขาก็มีโครงการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกนะคะ เรียกกันว่าเงินเข้าปุ๊บเงินออกปั๊บเนี่ยได้ยินชัดเจนเลยนะคะ ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราก็จะทราบหมดเลยนะคะ เรียกกันว่าเป็นบริการแจ้งเตือน บี เอ เอ ซี เอส เอ็ม เอส Alert จากธกส.นะคะ ให้คุณไม่พลาดทุกการใช้จ่ายนะคะ สมัคร บี เอ เอ ซี เอส เอ็ม เอส Alert เพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อย่าลืมนะคะ เพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อปีเท่านั้น ท่านก็จะทราบเลยว่าเวลาเงินเราออกเงินเราเข้าเนี่ย ก็ได้ยินชัดเจนเรียกกันว่าเงินเข้าปุ๊บเงินออกปั๊บนี่รู้ทันทีเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเพียงมีสมุดเงินฝากธกส.อยู่ที่ไหนก็เหมือนใกล้นะคะ เพราะว่าธกส.เขามีบริการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านตัวแทนธนาคารเพื่อความสะดวกรวดเร็วให้คุณสามารถฝากเงินสดถอนเงินสดชำระสินค้าแล้วก็ค่าบริการสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยจุดให้บริการที่ใกล้กันทุกพื้นที่ค่ะ ได้แก่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ตู้บุญเติม ตู้เติมสบายพลัส ไปรษณีย์ไทย โลตัส แล้วก็บิ๊กซีนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ธกส.ทุกสาขาก็เปิดให้บริการขึ้นเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ สำหรับเงื่อนไขการขึ้นเงินรางวัลก็จะต้องขึ้นเงินรางวัลเฉพาะงวดปัจจุบันเท่านั้นนะคะ ท่านสามารถขึ้นเงินรางวัลได้ทุกรางวัลค่ะ ยกเว้นรางวัลที่หนึ่งรางวัลเดียวเท่านั้นนะคะ อัตราค่าธรรมเนียมเพียงร้อยละหนึ่งของมูลค่าเงินรางวัลนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆที่ธกส.มอบให้นะคะ แล้วก็ไปที่ธกส.เนี่ยจบ สิ้นทุกอย่างหมายถึงว่าโอ้โหมีบริการที่มากมายนะคะจะขึ้นเงินรางวัลก็ได้จะทำประกันก็ได้จะฝากก็ได้จะถอนก็ได้มีให้ครบจบที่ธกสเลยนะคะท่านผู้ฟังคะวันนี้รายการธกสสองแควหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับรายการธกสสองแควได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาค่ะวันนี้ดิฉันสุภาพรพรหมสิทธิ์ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ